สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Channel หมอวาส Amazing Tarot เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการทำนายฝัน แต่เราจะแยกออกเป็นถ้าคุณฝันขึ้นต้นด้วยกอไก่ นั่นแหละเขาเรียกว่าหมวดกอไก่นะคะ คลิปที่ผ่านๆมาหมอวาสได้สอนวิธีการดูช่วงวันฝันเกี่ยวกับใคร เวลาฝันไหนแม่นยำ เวลาฝันไหนคือจิตฟุ้งซ่านไว้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่การทำนายฝันและเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะคะ เรามาดูกันค่ะหมวดกอไก่แรกนะคะ ถ้าคุณฝันเห็นกษัตริย์ ฝันเห็นกษัตริย์เสด็จมาใกล้ๆ หรือได้เห็นบารมีอย่างใกล้ชิดหรือระยะไกลก็ตามนะ จะโชคดีทั้งทางหน้าที่การงาน หากตกงานก็จะได้งานที่ถูกใจในไม่ช้าค่ะ ยิ่งเป็นข้าราชการทหารตำรวจได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทด้วยแล้ว อาจจะได้เลื่อนขั้นถึงสองต่อเลยทีเดียว ถือเป็นฝันที่ดีมากๆนะคะ จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงในวงสังคม เป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนหมู่มาก ถือว่าเป็นฝันอันเต็มไปด้วยสิริมงคลยิ่งค่ะ เลขเสี่ยงโชคไปดูเลยนะคะ หนึ่งเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ห้าหนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้าแปดเก้าห้า เก้าเก้า เลขเก้าเป็นเลขสิริมงคล และเป็นเลขที่เราใช้ในการทำนายฝันเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ค่ะ สอง ฝันเห็นต้นกะลาปะพฤกษ์กอไก่นะคะ ฝันเห็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะ จะเข้าไปนั่งใต้ร่ม หรือว่าเห็นไกลๆก็ตาม ฝันนี้มีแต่ฝันเขาเรียกว่าความหมายมีแต่เรื่องของมงคล จะเกิดลาภผลทางการค้า จะมีสินเชื่อทางเงิน เดือดร้อนสิ่งใดเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือด้วยความเมตตาอุปถัมภ์ เปี่ยมไปด้วยความสุขร่มเย็นในชีวิตไปนานแสนนานเลยทีเดียว ลูกหลานแม้กระทั่งตัวคุณนะคะ ที่เจ็บป่วยก็จะหายขาดเกิดความสุขได้จากโชคลาภที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้และในอนาคต เลขเสี่ยงโชคนะคะ สี่เก้า หกเก้า สามหกเก้า สี่หกเก้า ไปต่อค่ะ สาม ฝันเห็นกินนรีกอไก่นะคะ กินรีคือนางในวรรณคดีใครฝันถึงทายว่าจะเกิดความเดือดร้อนใจ ปัญหาจะเกิดตามมาภายหลังแทบแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่คาดว่าจะได้จะเกิดความล้มเหลว ระวังนะคะ หรือหากจะสมหวังก็ต้องใช้เวลานานกว่าที่คิด จิตใจมักไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ว้าวุ่น ควรจะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล รับพรจากผู้ใหญ่แล้วพอจะทำให้คุณมีโชคได้ เลขเสี่ยงโชคพอประมาณนะจ๊ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งหก สี่ ฝันเห็นว่าคุณกระโดดกอไก่นะคะคำว่ากระโดดฝันว่าได้กระโดดโลดเต้นหรือกระโดดลงมาจากที่สูงทายว่าจะเกิดเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหาคุณแล้วค่ะมีปัญหาแก้ไม่ตกมาให้ขบคิดระมัดระวังใช้สติคิดให้รอบคอบก่อนการทำอะไรห้ามขาดสติอาจจะนำพาความเสียหายความเดือดร้อนมาให้ในเวลาที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าทีนี้คุณต้องไปดูนะคะว่าคุณฝันช่วงไหน ถ้าฝัน ช่วงฟ้าสางนะสาม ห้า เจ็ดระวังเวลาพวกนี้ไว้เลยสามวันห้าวันเจ็ดวันอาจจะเกิดขึ้นทางที่ดีคุณไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือเข้าวัดฟังธรรมพอจะมีโชคลาภบ้างแต่ปานกลางนะเลขเสี่ยงโชคค่ะหนึ่งสามศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งห้า ห้าค่ะฝันเห็นกระดิ่งกอไก่นะคะฝันเห็นกระดิ่งหรือได้ยินเสียงกระดิ่งดังมาแต่ไกลไม่ว่าจะดังฟังชัดหรือว่าแว่วทายว่าจะได้รับข่าวดีจากมิตรสหายห่างไกลหรือเพื่อนเก่าจากแดนไกลจะนำพาโชคลาภความสำเร็จมาให้เหมาะนะที่จะเสี่ยงโชคนักแลหรือบางอาจารย์บางคนบอกว่าฝันนี้จะมีชื่อเสียงก้องไกลดังกระดิ่งดังแว่วเชียวแหละเพราะฉะนั้นนะคะไปเสริมดวงด้วยการเคาะกระดิ่งตามวัดนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตได้เลยเลขเสี่ยงโชคใช้ได้เลยทีเดียวสองศูนย์สองสี่ สามสี่สี่หก เจ็ดสี่หกค่ะ ต่อมาฝันเห็นกระทงกอไก่จ้ะกระทงนะคะฝันว่าเราไปงานลอยกระทงหรือลอยกระทงหรือไปงานที่ลอยกระทงใหญ่โตประจำจังหวัดทายว่าจะได้รับความสุขกายสบายใจเรื่องเดือดร้อนความยุ่งยากต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่กำลังจะหมดไปค่ะและมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพื่อนต่างวัยหรือคนใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับเกียรติให้เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำอยากได้ลาภก้อนใหญ่ให้ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ห้ารูปขึ้นไปค่ะเลขเสี่ยงโชคใช้ได้เลยทีเดียวนะคะสามสี่หกสี่เก้าเจ็ดศูนย์แปดหก ฝันเห็นกางเขนกอไก่นะ ฝันเห็นไม้กางเขนทายว่าจะเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจด้านที่อยู่อาศัยระวังมิจฉาชีพ และให้ระวังเรื่องของความคิดจิตใจเราจะวุ่นวายหรือมีศัตรูรอบทำร้ายหรือเจอคนนินทาควรรอบคอบอย่าประมาทในเรื่องของการเงินระวังเกิดปากเสียงกับคนใกล้ชิดชนิดแตกหักบางตำราบอกเลยว่าฝันนี้มีแต่อับโชควิธีแก้ร้ายให้กลายเป็นดีตื่นนอนตอนเช้าให้รีบล้างหน้าชำระร่างกายก่อนแล้วค่อยแก้ฝันท่านจะถึงจะมีโชคเลขเสี่ยงโชคพอประมาณไม่แนะนำให้เสี่ยงเยอะคือสามสอง เจ็ดสี่สอง ฝันเห็นโกศกอไก่นะคะ ฝันเห็นโกศที่บรรจุกระดูกผู้ตาย หากเป็นกระดูกของบรร บรรพชนหรือบรรพบุรุษบิดามารดาที่ล่วงลับ ให้ไปเรียบทำบุญทำกุศลให้ท่าน รับรองว่าจะเกิดสิริมงคลอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เกิดโชคลาภยิ่งใหญ่ แต่หากเป็นกระดูกใครก็ไม่รู้ ถือเป็นนิมิตหมายของโชคลาภเช่นกัน ผู้ฝันจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ในทางที่ดี หากมีสุขภาพไม่ดีก็จะเริ่ม ดีขึ้นตามลำดับค่ะ คนที่ฝันสิ่งนี้ แนะนำให้รีบทำบุญ ตักบาตรกรวดน้ำ จะส่งผลบุญให้หนุนในความฝันนั้นให้สำลิดผลและเกิดไวขึ้น เลขเสี่ยงโชค เด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สี่ แปดศูนย์เก้า หมวดกอไก่ที่นำมาฝากการพอสังเขป สิ่งหนึ่งที่จะประกอบการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคก็คือบุญกุศลหนุนนำนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่น เลขเสี่ยงโชคหรือเลขที่เกิดจากการทำนายฝันขอให้ใช้วิจารณญาณดีๆ ตั้งจิตดีๆ แล้วก็ดูความเหมาะสมดูกำลังในการซื้อของเราด้วยนะคะ ไม่ได้ชี้นำให้งมงาย แต่นำมาฝากการเพื่อให้ทุกคนได้เป็นแนวทางในการแปลความฝันทำนายฝัน และไม่ดีก็แก้ซะ ถ้าดีก็จะได้ยิ้มรับความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ฝันเป็นส่วนหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะ คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวหมอว่าจะมาในเรื่องของหมวดขอไข่ ดูสิคะว่าขอไข่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ